แขนซ้ายเลยนะนี่นะโอ้
ลำดับถัดไปครับ หมายเลข 12 ครับ
หมายเลขสิบสองครับ
สิบสองว่าวไทยวินเทจ
เออดูเหมือนว่าเขาจะขอขอขึ้นอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้
เพราะว่าเมื่อกี้เอวหัก
เอวมันหัก แขนนะ แขนหักนะ
ไม่ใช่ อันนี้ว่าวไทยวินเทจเมื่อกี้เอวหักไง นั่นแหละว่าวไทยวินเทจ ใช่ หมายเลขสิบสอง
ครับใช่เมื่อสักครู่เอวหักครับดามดามแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ เอาละครับ เอวหักดามเอวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ดามแล้วเตรียม
เตรียมขึ้นสู่ท้องฟ้า เอวดีแล้วครับ
ลมมาเป็นใจ
ใช้เอวมากเกินไป นี่แหละใช้เอวมาก เอวก็หัก เตรียมพร้อม
เอาเตรียม
เอาแล้วนะ ทีมงานเราชุดขาวทั้งหมดเลยนะครับนั่นน่ะ เสื้อขาวเป็นทีมเป็นชุดเลย เอาละครับขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วครับ
ทีมปฏิบัติธรรมไปแล้ว
นี่เออ
เออ
เอวหักยังดามได้ครับ อวัยวะอื่นหักทำไมจะดามไม่ได้ <laughs> นี่
นี่
เห็นไหม
เห็นไหม
อ่าวิ่งต่อไป อย่าหยุดครับ
เอาช่วยกันช่วยกันดึงเชือก
เอา เอาเชือกไปมัดอยู่ที่สถานีบ้านตะโกเด้อสถานีรถไฟบ้านตะโกนะมัดไว้ก็นู่นแหละ
บ้านตะโก
นี่ ปล่อยให้ติดลมเลย ตอนนี้ติดลมแล้วครับพอติดลมปั๊บนิ่งเลยครับ มันสวยงามสง่าตรงนี้แหละครับดูว่า มันเหมือนกับอ่าเครื่องบินเหาะแต่ว่าอยู่เฉยๆ ไม่
อืม
อ่ะ
ต้องเคลื่อนตัวไปไหน มันลอยนิ่งโอ้โหมันมันสง่างามมาก นี่ถ้ามีบนฟ้าสิบยี่สิบตัวอุ้ยมันออกไม่ถูกเลยครับ
ค่ะจะสวยมากเลย
เออสวยมาก
อ่าต่อไปครับ
เพราะว่า
หมายเลขสิบครับ
หมายเลขสิบครับ
เทพสุรา อยู่ตรงไหน
เทพสุรา ไม่ใช่สุรางนะ
นี่
สุรา สุราแปลว่าเหล้าเออเหล้านี่ไม่ใช่เหล้านิทานนะ
อ่า
เออเหล้านี่ภาษาเขมรสรากิทาสรา สรา
เทพสุรา เทพเจ้าแห่งเหล้า
เทพเจ้าแห่งสุราแห่งเหล้าจะเป็นเหล้าโทเหล้าเด็ดเหล้าสีซิบก็พี่น้องนึกเอาเองครับ
อ่ะเตรียมพร้อม
ขณะนี้ตั้งลำแล้ว
ระวัง
รอให้ฝ่ายวิ่ง ไหนคนวิ่ง
ไป
คนเดียวนี่ทั้งนู่นเขาตั้งหลายคน
ไป
โอ้นั่นหลายคน เออห้าคนอ้าววิ่งไป ดึงไปอีกครับ วิ่งไปอีกครับ ไปอีกโตตีดโตตีดโตตีดไปอีก เออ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 นี่ค่อยผ่อนเชือกมา นิดนิดช้าช้าๆให้ติดลม ให้ติดลม เห็นไหมอันนั้นก็ติดลมปีกอ่อนจน นี่อู้สวยงามจนดิงามจน มัดอยู่ตรงนั้นเลยเด้อ
สิบสี่สิบห้า
ร้อยเลย
สิบหก สิบเจ็ดครับ เข้าครับ
อ้าวสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดอ้าวเข้าไปจำลู่เลยครับ
สิบสี่ก็ช่างโก้
เออ
สิบห้าเยาวชนบ้านโคกสิบหกทีมงานสแยก
ครับ ทีมงานสิแกโอ้ หลายทีมแท้ๆทีมสิแง่นี่ วันหลังต้องเรียกทีมสิแง่มาเจอมาเจอกันสักหน่อย เออ มีอะไรจะได้ประสานทำงานเป็นทีมครับ โอ้โหโอ้นี่เออแปรรูป เออเขาเรียกว่าแปรรูป
เอะปีนี้รูปว่าวส่วนใหญ่จะเป็นรูปยักษ์นะ
รูปยักษ์
รูปท้าวเวสสุวรรณหรือเปล่า
โอ้
เออ
พี่น้องครับวันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าสินค้าลดราคาเครื่องไม้เครื่องมือช่างวัสดุก่อสร้างที่เรืองแสงไทยเด้อวันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าลดมากลดลดจนงึดเลยนะครับ ท่านลองไปดูนะครับ ทีมงานสิเนี่ยก็จะไปอยู่ที่นั่นเหมือนกันนะครับ ปูนซีเมนต์นาทีอ่าละแปดบาท
นาทีทอง
นาทีทองแปดบาท
แปดบาท
แปดบาท อาจจะลดต่ำกว่านี้อีกก็ได้นะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เดือนนี้ครับ เป็นการลดราคาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ที่เรืองแสงไทยเยื้องสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จังหวัดบุรีรัมย์จ้า
แล้วก็วันที่ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดก็อย่าลืมไปเที่ยวงานกาชาดที่สนามช้างอารีนานะ
เออ
ไปสนับสนุนร้านกาชาดบัตรราคายี่สิบบาท จกฉลากกันในร้านได้เดี๋ยวนั่นเลย
จ้า
ถ้าใครจะซื้อสลากการกุศลกาชาดฉบับละร้อยบาท สั่งจองได้หนึ่งฉบับมียี่สิบใบ ใบละหนึ่งร้อยบาท ราคาสองพันบาท
จ้า
แต่ถ้าจองพิเศษล่วงหน้า ลดให้เหลือพันแปดร้อยบาท
อืม พิเศษเลยแต่กำไรเด็
พิเศษ ได้กำไร
เราเหมามาหนึ่งหนึ่งเล่มเนาะเราได้กำไร
จ้า แล้วก็รอฟังหมุนวงล้อในวันที่สามสิบเอ็ดเป็นวันสุดท้ายของงานกาชาด
ครับ ของรางวัลก็มีรถยนต์มีมอเตอร์ไซค์โอ้เยอะแยะมากมายตู้ยงตู้เย็นเนาะ
ค่ะ
งานกาชาดเริ่มวันที่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เดือน
ธันวา
เดือนธันวาเดือนนี้เองครับ
ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดธันวา ไปส่งท้ายปีรับปีใหม่กันที่สนามช้าง
เออ ครับ แต่เรืองแสงไทยลดราคาสินค้าเกี่ยวกับบ้านวันที่ 21 เดือนธันวาเหมือนกัน
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า
ครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่เรืองแสงไทยเยื้องสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบุรีรัมย์ครับว่าวยักษ์ต้องอาศัยทีมงานจำนวนมาก ไม่ว่าจะเรื่องการคำนวณที่จะสร้าง และความร่วมไม้ร่วมมือกันต้องประสานสามัคคีกันจริง ๆ
ค่ะ
ถึงจะได้ว่าวที่มันออกมาแล้วมันพอดีลอยก็ไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวานี่เขาเรียกว่ามันพอดี
ถ้าพูดถึงสมัย
มันสมดุล
พูดถึงสมัยใหม่นี่เวลาเขาคำนวณโครงสร้างอะไรนี่เขาจะคำนวณในคอมพิวเตอร์เนาะ
จ้ะ
แต่นี่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆใช้สมองสองมือ
ครับ ครับ
ในการคำนวณแล้วก็สร้างออกมาโครงสร้างของว่าวนี่
ครับ
ขนาดยักษ์ขนาดนี้ปีกยาวตั้งกว้างตั้งห้าเมตร
ครับ เออ
ยังสามารถลอยลมได้เออ
เออถ้าเป็นบางคนไม่เป็นเนี่ยเอาขึ้นไปเอียงขวา มันนั่ง
ใช่
อ่าหมายเลขสิบสี่ครับกำลังจะขึ้นครับ
ขวา ครับ
หมายเลขสิบสี่ช่างโก้เมืองห้วยราช
ช่างโก้เมืองห้วยราชจะขึ้นสู่ท้องฟ้าณบัดนี้แล้วจ้า ขึ้นไปแล้ว หางสีขาวอุ้ยหางสีขาว คราวหน้าต่อไปเนอหาซื้อไอ้สะท้อนแสงนะครับ มันมีไอ้พลาสติกสะท้อนแสงทำเป็นหางได้
ก็ดูปีกเขาก็ยังสะท้อนแสงเลย
เออ นั่นเห็นไหม
ผู้ผู้สีเขียว
โอ้โห นั่น ขึ้นไปแล้ว
เขาต้องการต้องการให้ตัวว่าวเด่น
ดี โอ
เพราะฉะนั้นหางไม่ต้องเด่น
้ หางไม่ต้องเด่น
เออ
เออ
เพราะว่ากรรมการไม่ได้ให้คะแนนหาง
โอ้เหรอ เออ
ให้คะแนนตัวว่าว
นึกว่า
กับการติดลมเออ
หางงาม
อ่าต่อไปครับหมายเลขสิบห้าครับ
หมายเลขสิบห้าเยาวชนบ้านโคก อยู่ตรงไหนนั่นน่ะนะ
เยาวชนบ้านโคกอยู่ทางด้านทิศตะวันตกครับ
โอ้
ตัวโครงว่าวตัวผืนว่าวด้านหลังสีดำมาเมื่อมเลยครับ
ด้านหน้าเป็นลายอะไรเนาะ
ยังไม่รู้ครับ เราต้องดูอีกทีหนึ่งเมื่อขึ้นสูงๆขึ้นไปแล้วครับ
ลายในหลวงครับ
โอลายในหลวงครับ องค์พ่อรอเก้าหักครับหักอีโลหักหักพี่น้องครับลบครับตาม มีคนรับได้ครับ โอ้ทำไมรับได้ มันกระแทกหน้าอกหรือเปล่าครับ ผมมองเห็นช่วยไปดูหน่อยครับ
ถูกหัว
เขาไปรับเลยนะครับ
ถูกหัวหรือเปล่าถูกหัวหรือเปล่าดูด้วย
รับตรงปลายมาเลยครับ ผมเห็นเขาเอามือทั้งสองรับโอ้ไปดูกันหน่อยครับ พี่น้องดูหน่อยดูหน่อยครับ ดูหน่อย ถ้าไม่เป็นอะไรนี่ปรบมือให้เขาถ้าเป็นนี่ แจ้งมา เราจะได้เรียกหน่วยกู้ภัยเรียกตำรวจ เรียกรถ
น่าจะน่าจะโดนหัวครับ น่าจะโดนศีรษะ
เหรอครับเอาช่วยกันไปดูดีๆหน่อยครับช่วยกันหน่อยครับพี่น้องครับ
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่พยาบาล
เออเอาหน่วยพยาบาลหน่วยพยาบาลดูหน่อยครับโอ้เป็นคนเสียสละมากครับ วิ่งไปรับไม่ให้ ไอ้ไอ้หัวมามาจิ้มดิน เอาเรียกรถพยาบาลครับ หัวแตกครับ หัวแตกรถพยาบาล
นี่นี่เจ้าหน้าที่พยาบาลวิ่งไปแล้วค่ะ
ครับ หัวแตกครับหัวแตก
ต้องต้องหารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ครับ พยาบาลวิ่งไปก็คนเดียวด้วยครับ นอนตัวกระจ้อนกระจ้อนหนูหนอ น่าจะมีหนุ่มๆมาอุ้มวิ่งไปให้ถึงเร็วๆ
น่าจะมีเอ่อจักรยานไฟฟ้า
เออจักรยานไฟฟ้ามาทิ้งไว้หรือมอเตอร์ไซค์ก็จักรยานไฟฟ้าดีที่สุดครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไปถึงที่เลย อันนี้วิ่งยังไม่ได้ครึ่งทางเลยครับโอ้ยเป็นห่วงครับ
อ่ากลับมาที่สนามครับหมายเลข
ครับ
16 ครับ
เอาหมายเลขสิบหกครับ